นิทานสร้างแรงบันดาลใจ เรื่องราวของเจ้าเต่ามะโรงกับป่ามหัศจรรย์ ตอน เจ้าเต่ามะโรงและการเปิดประตูแห่งความรู้ ในดินแดนมหัศจรรย์ของมะโรง เจ้าเต่ามะโรงยังคงเป็นฮีโร่ที่รักการผจญภัยและช่วยเหลือผู้อื่น วันนี้เป็นวันอังคารที่ 23 กรกฎาคมปีมะโรง เช้าวันนี้เจ้าเต่ามะโรงตื่นขึ้นมา ด้วยความรู้สึกสดชื่น และพร้อมสำหรับการผจญภัยใหม่ๆ แต่เจ้าเต่าก็รู้ว่าในวันนี้ อาจต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพ และความปลอดภัยเป็นพิเศษ ระหว่างเดินทางไปในป่ามหัศจรรย์ เจ้าเต่ามะโรงพบกับถ้ำลึกลับที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ภายในถ้ำนี้มีประตูปิดที่มีปริศนา ซึ่งสามารถเปิดได้ด้วยการแก้ไขปริศนา เพื่อเข้าไปสู่ห้องแห่งความรู้ที่เต็มไปด้วยสมบัติและคำตอบ เจ้าเต่ามะโรงตัดสินใจที่จะลองแก้ไขปริศนา แม้ว่าจะรู้ว่าต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมาก เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุหรือความเสี่ยง โดยการแก้ไขปริศนาอย่างระมัดระวัง และใช้ความสามารถที่มีอยู่ เจ้าเต่าสามารถเปิดประตูเข้าไปในห้องแห่งความรู้ได้สำเร็จ ภายในห้องแห่งความรู้ เจ้าเต่าพบกับหนังสือโบราณ และเครื่องมือที่สามารถช่วยในการพัฒนาสุขภาพและความปลอดภัย เจ้าเต่าเรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพที่ดี การป้องกันอุบัติเหตุ และวิธีการเสริมสร้างความแข็งแรง เมื่อเจ้าเต่าออกจากถ้ำ มันได้พกพาความรู้และเครื่องมือที่สำคัญ กลับไปให้กับเพื่อนสัตว์ในป่า มันช่วยสอนพวกเขาเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ และวิธีการป้องกันอุบัติเหตุ เจ้าเต่ามะโรงได้รับบทเรียนว่า การดูแลสุขภาพและความปลอดภัยนั้นสำคัญมาก โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ต้องเผชิญกับการผจญภัยหรือความท้าทาย และการแบ่งปันความรู้ในด้านนี้ จะช่วยให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีและปลอดภัยยิ่งขึ้น คำแนะนำในเรื่องนี้ ระมัดระวังเรื่องสุขภาพและความปลอดภัย โดยเฉพาะเมื่อทำกิจกรรมใหม่ๆ หรือเผชิญกับความท้าทายใช้ความรู้และทักษะที่มีในการดูแลสุขภาพและป้องกันอุบัติเหตุ แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพกับคนรอบข้างการแบ่งปันจะช่วยให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นและปลอดภัย ขอให้วันนี้เป็นวันที่เต็มไปด้วยความรู้และความปลอดภัยเหมือนกับเจ้าเต่ามะโรงนะครับ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของเรา Pannawit Bunyakorn